ค่ะ ตอนนี้นะคะกับหลานมาปลูกตะไคร้ค่ะ น้องกำลังรดน้ำต้นไม้นะคะน้องแก้วกำลังรดน้ำตะไคร้ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วพอดีนะคะ วันนี้ปลูกตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ โคกหนองนาของเรา ปลูกตะไคร้ท่ามกลางแดดร้อนนะคะ แต่ตอนนี้แดดอ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะเจอเนี่ยค่ะ น้องเอา กระบวยไปตักน้ำแบบนั้นนะคะ น้องก็จะตักขึ้นมาทีละน้อยค่ะ อ๋อไม่ต้องเอาเต็มค่ะ มันยกหนัก แล้วน้องก็จะไป รดให้ย่านะคะ ย่ากับพ่อเป็นคนปลูกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น ที่โคกหนองนาโมเดลของเราค่ะ นี่น้ำอันนั้นเป็น ข้าวเผาอ้อยนะคะ หิมะดำเต็มเลยค่ะ ช่วงนี้ตรงนี้นี่ก็แสดงว่า